มานี่มา ดูหางน้องนะคะ น้องเป็นแมวเพศผู้นะคะ ดูหางน้องนะคะ ใช่แมวหางขอดไหมคะ ใช่แมวหางขอดไหมคะ <laughs> ได้น้องมานะคะ แรกๆนะไม่อยากจะเลี้ยงน้องหรอกค่ะ แล้วทีนี้มีคนใส่ตะกร้า แรกๆไปเห็นก็โอ้ ไม่เลี้ยงค่ะ ไม่ชอบ เพราะว่าน้องน่ะ ฉี่เหม็นมาก กลัวน้องมาฉี่ กลัวน้องมาฉี่ตามบ้านตามเสื้อตามผ้าแล้วซักไม่ได้นะคะ คือไม่ไม่เคยเลี้ยงเลยนะคะ แมวนะเพราะว่าไม่ชอบฉี่แมวนะคะ เพราะว่า อ่าปกตินะมีแมวจรจัดมาฉี่ใส่หมอนใส่มุ้งใส่อะไรบ้านเรา เราก็เลยไม่ชอบที่จะเลี้ยงเลย พอดี ผ่านเขาจะให้ไปแล้วค่ะ เขาให้ เกือบเดือนนะคะ แล้วทีนี้ก็เดินผ่านอีกรอบหนึ่งน้องก็ยังอยู่ในตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจเอาน้องมาเลี้ยงเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆค่ะ ตอนนี้โตแล้ว รู้ความมากเลยค่ะ แล้ว ตั้งแต่ได้น้องมานะคะ แฟนก็ทำงาน เป็นรับเหมาก่อสร้างตามบ้านนะคะ ตามบ้านเรือนต่อเติมตามบ้านนะคะ แล้วเขาก็ได้งานประจำได้งานเรื่อยๆเลยค่ะ มีคนว่าจ้างตลอดนะคะ ตั้งแต่ได้น้องมานะคะ ก็เลยเข้าไปดูค่ะ ไม่เคยเลี้ยง เขาก็บอกว่า ถ้าเราเลี้ยงแมว ลักษณะหางขอดเขาก็จะนำโชคให้เรานะคะ แต่ว่าเอาน้องมาเลี้ยงใหม่ๆ แล้วก็ถูก ถูก หวยด้วยนะคะ เป็นเลขที่บ้านนะคะ แรกๆนะคะ แต่ไม่เยอะ แต่ก็พอได้ซื้ออาหารให้น้องค่ะ แล้วก็พามาดูแมวหางขอดที่เขาบอกว่า นำโชคนะคะ <laughs> น้องเขาก็น่ารักค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ